เรามาดูผลพวงหลังจากเมื่อวานนี้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมามติเป็นเอกฉันท์ยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค ตัดสิทธิทางการเมือง10 ปีนะครับกรณีเสนอนโยบายแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นการเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นการกระทำเซาะกร่อนบ่อนทำลายเข้าข่ายล้มล้างการปกครองผลจากคำวินิจฉัยไม่เพียงทำให้แกนนำและสสอดีตพรรคก้าวไกลต้องเดินหน้าตั้งพรรคใหม่ โดยเดี๋ยวจะประกาศกันเป็นทางการพรุ่งนี้ 9 สิงหาคม
ค่ะ
ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีทางนางสาวศิริกัญญาตันสกุลน่าจะได้มาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่อันนี้เป็นรุ่นที่ 3 ไม่ได้มีผลแค่เท่านี้แต่ยังมีผลต่อเนื่องอีก
กรณีที่ไปร้องขอให้ทางปปช.ตรวจสอบว่า 44 สส ที่ร่วมลงชื่อสนับสนุนแก้ไขมาตรา 112 เป็นการกระทำผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่า และก็คัดค้านคำวินิจฉัยเป็นหลักฐานให้ปปช.ประกอบการพิจารณาด้วยนะคะขออภัยเพราะว่ามีการคัดคำวินิจฉัยเป็นหลักฐานให้ปปช.ประกอบการพิจารณาด้วยก็คือคำตัดสินเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะมีการคัดไปให้ปปช.นะคะขณะที่ทางคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.ระบุค่ะว่าคดีนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ไต่สวนสสค่ะซึ่งก็คาดว่าคงจะใช้เวลาไม่นานก็จะสรุปได้ว่าจะชี้มูลความผิดและส่งศาลฎีกาหรือไม่
ถ้าถูกชี้มูลความผิดแล้วส่งศาลฎีกาพิจารณาแล้ว อาจจะมีสสจากอดีตพรรคก้าวไกลหายไปอีกหลายสิบคนคุณผู้ชมจากเดิมที่เมื่อวานนี้พอมีคำวินิจฉัยออกมาหายไป5คนเลยมีหมออ๋องก็มีถูกไหมคุณชัยธวัฒน์ก็มีก็หายไปแล้วจากผลคำสั่งยุบพรรคเมื่อวานเบื้องต้นตอนนี้ก้าวไกลต้องบอกว่าเป็นอดีตก้าวไกลสินะ143คนทำหน้าที่อยู่ในสภา
ค่ะ
แนะนำตัวก่อนอภิปรายด้วยนะเมื่อเช้านี้ใช้คำว่าสสที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนในนามพรรคก้าวไกล
แต่ว่าคุณผู้ชมคะตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1ที่จะต้องมาแทนหมออ๋องเนี่ยที่ถูกตัดสิทธิ์ไปล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าวันที่14สิงหาคมเนี่ยจะได้ชื่อรองประธานคนใหม่แล้วนะซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลเองเขามีการจองเอาไว้แล้วรู้ไหมพรรคอะไร
ก็น่าจะมาจากภูมิใจไทย
ถูกต้องค่ะภูมิใจไทยเขาจองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะไปดูที่ทำการพรรคก้าวไกลกันหน่อยไหมวันนี้ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะมีเพียงป้ายผ้าก้าวไกลไปต่อในวันพรุ่งนี้ต้องตามกำหนดเนี่ยจะมีการเปิดตัวชื่อพรรคใหม่จากนั้น 10 สิงหาคมก็จะมีการรับสมัครสมาชิกคงต้องดูค่ะว่าสสทั้งหมดจะมาสมัครในนามของพรรคนี้หรือเปล่าหรือว่าจะมีสสงูเห่าไปสังกัดพรรคอื่น
นายกเศรษฐาทวีสินเชื่อว่ากรณีการยุบพรรคก้าวไกลจะไม่เกิดเหตุปลุกระดมจนนำไปสู่ความวุ่นวายเพราะประเมินกับฝ่ายความมั่นคงแล้วเป็นเพียงการแสดงจุดยืนเดินหน้าต่อเท่านั้นส่วนกรณีที่สหรัฐและสหภาพยุโรปคัดค้านการยุบพรรคนายกบอกไทยเป็นประเทศที่มีเอกราชดังนั้นไม่มีความหมายและไม่ยอมให้ใครมาก้าวก่ายบ่ายวันนี้เดี๋ยวจะให้กระทรวงการต่างประเทศแถลงชี้แจงเรื่องนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยกรณีคุณสมบัติของตนเองในวันที่ 14 สิงหาคมนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับค่ะว่าคือไอ้กังวลก็กังวลแหละแต่ว่ายังคงที่จะทำงานตามปกติจนถึงวันอ่านคำวินิจฉัยและที่สำคัญท่านบอกว่าท่านจะเคารพคำตัดสินของศาลด้วยค่ะ
ผมกังวลครับแต่ว่าไม่ได้เอฟเฟกเรื่องตารางการทำงานอะไรหน้าที่ใครแต่ละ องค์กรแต่ละคนก็มีหน้าที่ก็ผมก็ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ตัวอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาที่มันยังต้องทำอยู่
ส่วนคนนี้ก็ต้องเรียกว่าทันควันทันกระแส
มาตลอดค่ะ
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์อดีตสสบัญชีรายชื่อและอดีตหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลไปยื่นหนังสือขอให้ผบ.ตร.เร่งรัดดำเนินคดีในชัยธวัฒน์ตุลาธนและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีคำสั่งยุบพรรคเมื่อวานอ้างอิงกฎหมายพรป.พรรคการเมืองตั้งคำถามว่าผู้ที่กระทำผิดฐานเป็นกบฏ ผู้นั้นต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตหรือไม่
โอ้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ